ย้อนชมความใส สิบ นางเอกดัง กับพัฒนาการความสวย สมตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์สุดๆ จะมีใครกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่ปรางกัญญ์ณรัณ นางเอกสาวที่มีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ เธอคนนี้เข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันเจ็ด โดยเธอนั้นได้เข้ารอบไปถึง สิบห้า คนสุดท้าย และหลังจากนั้นเธอก็ได้มีผลงานด้านการแสดงจากเรื่องน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ และก็เริ่มมีผลงานให้ได้ติดตามกันมากมายเลยนั่นเองครับ มินพีชญา นางเอกสาวชาวอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ที่เข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันหก และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งขวัญใจสื่อมวลชน และมิสไอโมบาย หลังจากนั้นเธอก็ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวในละครพื้นบ้านเรื่องปลาบู่ทอง ในบทฝาแฝดเอื้อยและอ้าย ต่อจากนั้นก็มีผลงานละครออกมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองแหละครับ เชียร์ที่คำพร นางเอกสาวมากความสามารถที่ไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรืองานพิธีกร เธอคนนี้ก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยล่ะครับ เธอคือเจ้าของมงกุฎจากเวทีมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันสอง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นให้เธอนั้นเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัว หลังจากนั้นเธอก็มีผลงานละครและงานพิธีกรออกมาอย่างสม่ำเสมอเลยนั่นเองครับ เกรซ กาญจน์เกล้า นางเอกสาวฝีมือดีที่เข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันสี่ โดยการประกวดสาวเกรซได้รับตำแหน่งชนะเลิศมิสทีนไทยแลนด์ในปีต่อมาเธอก็ได้มีผลงานละครครั้งแรกกับทางช่องเจ็ดเรื่องดวงใจและสายน้ำ หลังจากนั้นสาวเกรซเธอก็ได้มีผลงานการแสดงออกมาอย่างต่อเนื่อง แจ็คกี้ชาคลีน นักแสดงสาวสายฮา ฉายาแม่น้องบอง เธอคนนี้เริ่มเข้าสู่วงการจากการประกวดร้องเพลง ดับเบิลยู ที วี ซึ่งก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ แต่น้อยคนจะรู้ว่าเธอนั้นก็เคยขึ้นประกวดมิสทีนไทยแลนด์ โดยเธอนั้นสามารถเข้ารอบไปถึง สิบห้า คนสุดท้าย และได้รับตำแหน่ง Miss Fashionista by Platinum หลังจากนั้นเธอก็ได้มีผลงานออกมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองครับ ฮาน่าลีวิท นางเอกสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษ สาวสวยจากจังหวัดนครพนม ที่เข้าสู่วงการบันเทิง จากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันสิบ ได้รับรางวัลชนะเลิศ หลังจากนั้น ฮาน่าได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ด และได้มีผลงานละครเรื่องแรก ร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวง ต่อมาเธอก็ได้มีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามมาจนถึงปัจจุบันนี้ มะเหมี่ยว พรชดา นางเอกสาว เจ้าของตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันสิบสาม และรางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชน เธอเป็นที่รู้จักในบทบาทช่อเอื้องปวงคำ ในละครเรื่องแม่อายสะอื้น และเธอยังได้รับรางวัลในงานสยามดาราสตาร์อวอร์ด สองพันสิบแปด สาขาละครโทรทัศน์นักแสดงดาวรุ่งหญิง จากละครเรื่องแม่อายสะอื้นนั่นเอง มะนาวสอนศิลป์ นักแสดงสาวมากฝีมือ เจ้าของตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันแปด หลังจากนั้นก็ได้มีผลงานละครเรื่องแรก สูตรรักกับดักหัวใจ และโด่งดังเป็นที่รู้จักจากการรับบทนางร้ายในละครเรื่องเพลงรักบ้านนา จนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เธอได้พักงานในวงการบันเทิง เพื่อไปศึกษาต่อปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษเป็นเวลา สาม ปี และได้หวนคืนสู่วงการบันเทิงอีกครั้งแล้วนั่นเอง มุกดานลินลักษณ์ นางเอกสาวสวยหน้าคม ที่เข้าสู่วงการด้วยการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันสิบเอ็ด และได้รับตำแหน่งชนะเลิศ แถมยังเคยเข้าร่วมประกวด To Be Number One Idol สองพันสิบสอง Dance Team มีผลงานละครเรื่องแรกคือขมิ้นกับปูน และได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวในละครเรื่องมัสยา ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มมิกทองระยะนั่นเอง ปิดท้ายกันที่ปิ่นชลินพร นางเอกสาววัย ยี่สิบ ปี ที่เข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าร่วมประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันสิบเก้า โดยเธอนั้นได้รับตำแหน่งชนะเลิศคว้ามงกุฎมาครองได้อย่างสำเร็จ ต่อมาเธอได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี และกลายเป็นนางเอกน้องใหม่ของค่าย โดยละครเรื่องแรกที่เธอนั้นได้แสดงก็คือธิดาวานร รับบทเป็นเอียวดี ประกบคู่กับพระเอกเมฆจุติ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ